สำหรับคลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำจิ๊กนะครับ เพื่อที่จะฝังมือจับ อันนี้เป็นมือจับบางทีเป็นบานเลื่อน เป็นตู้บานเลื่อนนะครับ เราจำเป็นต้องใช้เป็นมือจับแบบฝัง ถ้าเกิดในกรณีที่ว่ามีหลายใบมีหลายใบที่เราต้องหลายอันที่เราต้องเจาะฝัง ถ้าเรามาฝังทีละอันเนี่ยมันจะเกิดการช้านะครับ เพราะฉะนั้นเราทำจิ๊กขึ้นมาอันนี้เป็นจิ๊กที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือพอเรา นี่ก็คือระยะที่ใส่มือจับไป เพราะฉะนั้นทริมเมอร์ก็จะเดินกัดเข้าไปตามนี้ครับ ทะลุผ่านกับตัวงานจริงของเราที่อยู่ด้านหลัง นะครับ เราก็ตั้งระยะดอกความลึก พอเดินเดินไปเนี่ย มันก็จะเท่าออกงานเราก็จะออกมาเป็นลักษณะโดนกัดไปเท่านี้ทุกอัน ครับ วิธีการทำก็ไม่มีอะไรมากตับแรกเลยเราก็ เอามือจับที่เราจะใช้งานฝังเนี่ย ก็คือทาบไปบนไม้นะครับเราก็ทาบขีด นะครับ ส่วนนี้ก็คือส่วนที่เราจะเจาะทิ้งไว้ เราก็ใช้ตัว ดอกกัดตรงนะครับ ดอกกัดตรง แล้วก็มาทาบลงบนตัวไม้เพื่อที่เราจะหาระยะนั่นเอง เดี๋ยวเราหาระยะด้านนี้ก่อน เพราะฉะนั้นดอกเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ในเส้นนะครับ ถ้าอยู่นอกเส้นนี่ผิด ต้องอยู่ในเส้นเพื่อที่ว่าเราจะกัดส่วนที่ระบายนี้ออกไป เห็นไหมครับ ดอกก็จะเข้าไปอยู่ในเส้น เราก็จับทาบดอกให้ กินเข้าไปในเส้นดินสอที่เราวาดไว้ นิดหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่กินเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดการฟิตไว พอเราได้ ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็มาขีดตรงแป้นเรา แป้นตัวทริมเมอร์ขีดระยะไว้ อันนี้เราจะได้ด้านฝั่งนี้ละเดี๋ยวเรามาหาฝั่งนี้ เราก็ขยับ นะครับ ขยับมาให้ดอกทริมเมอร์กินเข้ามาเหมือนข้างเมื่อกี้ นะครับ แล้วก็ขีดเส้นไว้ ได้ซ้ายขวาแล้วนะครับ ในบนล่างเราก็ไปด้านบน เหมือนกันครับ ก็ให้ดอกอยู่ในส่วนที่เราระบายไว้เส้นดินสอที่เราระบายไว้ เราก็ทำการขีด ด้านล่างก็เช่นเดียวกัน เราก็ขีด เพราะนั้นเราก็จะได้เส้นทั้ง4ด้านนะครับ เราก็เอากาวร้อน นะครับจอด ปิดไปเลย ตามเส้น ที่เราขีดไว้ ตัวนี้ก็คือตัวกันชนของตัวแป้นทริมเมอร์นั่นเองให้มาหยุดตรงที่ไม้ที่เราทำไว้นะครับ ถ้าเป็นกาวร้อนนี่ก็จะดีครับเพราะว่าไม้จะไม่มีการเคลื่อนเลย ถ้าเราไปยิงตะปูเนี่ยแต่โอกาสที่ไม้ตัวรั้วเนี่ยเคลื่อนได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องสำคัญนะครับต้องล็อกให้อยู่ ก็เดี๋ยวเราก็เจาะทะลุตัวนี้ลงไป ตั้งดอกให้พอเลยไม้อัดไปเลยนะครับเพราะเราต้องการเจาะทะลุ นี่เราก็ใส่ มือจับได้นะครับนี่เราก็เอาจิ๊กตัวนี้ ไปล็อกเข้ากับตัวชิ้นงานหรือว่าเป็นพวกหน้าลิ้นชักต่างๆหรือว่าตู้นะครับ พอดีเราทำการเซาะลงไป ครับเราก็ ฝังเข้าไปได้ คือถ้าลักษณะเงี้ยเราทำ10 อันเราก็จะได้ช่องมาเท่ากันหมดทุกอันนะครับ แล้วสะดวกไวขึ้นด้วยนะครับ โอกาสที่งานจะผิดพลาดก็น้อยนะครับ วิธีฝัง เอาหมด